สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Honda City คันนี้นะครับผมเดิมๆนะครับลูกค้าใส่เป็นหลอด LED มานะครับผมแต่ไม่สว่างนะครับไม่จบ ลูกค้าเลยได้มาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector Bi-VOX 9.1 Black Edition นะครับเป็นลูกแก้วตัวใหม่ของทางร้านนะครับผมพร้อมด้วยบัลลาด 55 วัตต์นะครับเป็นบัลลาด Fast 10นะครับ พร้อมด้วย Devil Eye สีฟ้านะครับผมกรอบวงแหวน LED เป็นสไตล์แล้วก็เป็น Daylight 2 Step นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไง สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่อง daylight ติดเลยนะครับผมไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่วงแหวนจะติด Devil Eye จะขึ้นและ daylight จะ dim แสงลงนะครับ นี่ครับผม โลโก้ 9.1 Black Edition นะครับไฟต่ำครับ พอเปิดไฟต่ำนะครับ Devil Eye จะดับนะครับผมโลโก้ชัดเจนนะครับผมไฟสูงครับ เช่นเดิมครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วมีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับผม ไฟสูงครับ โอ้ชัดเจนนะครับแสง เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ ไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับผม ไฟฉุกเฉินครับ ตอนนี้เป็น daylight 2 step นะครับ โอเค สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon นะครับผมทุกสาขานะครับขอบคุณครับ